สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมาแกะกล่องของคุณน้ำฝนนะคะ ส่งมาจากกรุงเทพมหานครนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูรอบกล่องกันนะคะ นี่คือสภาพรอบกล่องนะคะ มีรอยบุบนะคะ ยังเขย่าได้นะคะ นี่นะคะ บุบนะคะ นี่นะคะ
ค่ะจะแจ้งว่าเสร็จแล้วค่ะ
เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันเลยนะคะ นี่นะคะ มันขยับได้นะข้างใน นะคะข้างใน โอเค ค่ะ มีตัง60 บาทมานะคะ ก็มีกระดาษ ที่เขียนรายละเอียด โอเค อันนี้มีชื่อเฟซรหัสผ่านหน้าจอ แล้วก็อาการเสียนะคะ คือหน้าจอแตกนะคะ แต่เครื่องเปิดติดปกติ ลูกค้าเขียนมาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูเครื่องอีกทีนึงค่ะ ว่าจะเปิดติดไหม
ไว้ที่โต๊ะพี่เลย
Samsung A5 นะคะ ใช่ไหม อันนี้คือจอด้านในแตกนะคะเนี่ย แบบนึงนะคะ ดูนะคะ เห็นไหมคะ นี่มันรอยแตกด้านในนะคะเนี่ย นะคะ คือตอนนี้เปิดไม่ติดนะคะ ไม่ติดนะคะ เดี๋ยวจะมาลองชาร์จแบตดูนะคะว่าจะเข้าหรือเปล่านะคะ
ก็ไม่ได้สั่งนะ ถ้าจะใช้หนูว่าต้องสั่งด้วยสั่งให้ แล้วทำไมไม่ดูด้วยอ่ะพี่ก็ไม่ได้บอกจะบอกแพ้กล่องอื่นเหมือนกันเนาะ แม่ไปดูนิดนึงเนาะ
ตอนนี้คือชาร์จแบตแล้วนะ หน้าจอก็ยังไม่ติดนะ เห็นไหมเนี่ย จอด้านในแตก รอยจอด้านในแตกนะคะ แล้วก็มีรอยรอบเครื่องนะคะ มีรอยจากการทำตกนะคะ เดี๋ยวดูรุ่นแป๊บนึงนะคะ เพราะมันเปิดไม่ติด อาการแบตบวมด้วยนะเนี่ย แบตด้านหลัง รู้สึกจะบวม J7 J710 ก็ J7 คอนะคะ J7 คอ อาการแบตเนี่ยเริ่มบวมแล้วนะคะ เครื่องสั่นนะคะ แต่จอไม่ขึ้นภาพไม่ขึ้นอะไรเลย จอเสียแล้วนะคะ ก็ สำหรับใครนะคะที่สนใจอยากซ่อมมือถือนะคะ สามารถติดต่อมาได้ที่ Facebook ช่างธันวาซ่อมมือถือได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ ขอบคุณมากค่ะ